สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA FORTUNER 2.7V เบนซินนะครับ เกียร์ออโต้ขับ 2 ปี 2015 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 499,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะ ฟรีดาวน์ครับผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทครับ 6 ปีหรือว่า 72 งวด รถสวยบางเดิมครับ ไม่เคยชนครับ สีเทาดำครับรอๆแล้วสเกิร์ตรอบคันชุดแต่งรอบคันครับ แม็กแต่ง ภายในสวยครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน วิทยุเครื่องเล่นจอ พร้อมกล้องถอย navigator นำทางนะครับ เบาะสภาพสวยครับ ไม่ขาดไม่แตกเบาะคนขับปรับไฟฟ้า แอร์ราวหลังคาพร้อมครับ ทั้งตอน 2 ตอน 3 แอร์แบ็คคู่ครับ ระบบเบรก ABS พรม 3D นะฮะ ภายในก็สวยๆแล้วเป็นสีดำ เครื่องเกียร์ปกตินะครับ ขับสบายสบายครับ เราเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยแล้ว เครื่องเป็นซีล้วนนะครับ ไม่ได้ติดแก๊ส แต่งโช้คมานะ โช้คช่วงล่างเซ็ตมาก็เกือบแสนแล้วครับ แม็กยางล้อ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ กรุงเทพ